สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้นะพี่แป้งได้ไปอ่านหนังสือท่องนรกมาเล่มนี้เลย แล้วมันมีอยู่ตอนหนึ่งชื่อว่าตอน ท่องนรกแดนพิษผึ้งนรกน้อย ตอนเนี้ยนะ เกี่ยวข้องกับศาสนา ความเชื่อ ความศรัทธา ความไว้วางใจ เป็นการกระทำที่ผิดบาปร้ายแรงกว่าคนทั่วไปมากมายนักเลยแหละ แล้ว ลองทายดูสิว่า เกี่ยวข้องกับผู้ใดบ้าง ใช่บุคคลเหล่านี้เปล่าคะ ที่อาศัยความเชื่อ หรือหากินกับพระกับเจ้ากับเทพเทวา หรือแม้กระทั่งเป็นบุคคลที่มีตำแหน่ง เป็นที่ นับหน้าถือตาแก่บุคคลทั่วไปนะคะ แม่นเลยจ้า คนพวกนี้นะจะชอบทำตัวดูเหมือนว่า เป็นผู้ที่สละตนแล้วก็มีใจที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่น แต่ที่จริงไม่ได้อยากจะช่วย ที่มาจากน้ำใสใจจริงของตนอย่างแท้จริงน่ะ แล้วก็บ้างก็เป็นลูกศิษย์ลูกหา ที่เข้าไปจัดตั้งหรืออยู่ในสำนักศักดิ์สิทธิ์หรืออยู่ในวัดนั่นเอง ได้มีการเรียนรู้คำสั่งสอนต่างๆใช่ไหมแต่ กับกระทำตนไม่ได้หรือไม่เคยนำเอาคำสอนเหล่านั้นน่ะมาปฏิบัติตนในทางที่ถูกที่ควรได้เลย ก็คือไม่ได้อยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมคุณงามความดีแล้วก็อีกทั้งก็ยังมีการเนรคุณต่อคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ของตนต่อศาสนาของตน แล้วก็ยังมีการที่แบบว่า จะคอยเรียกรายเงิน ผู้ที่เป็นเหยื่อน่ะที่แบบว่าเขาหลงเชื่อว่าบุคคลนี้น่าเชื่อถือน่าไว้วางใจได้ ก็ทำยังไงให้เงินเหล่านั้นไหลมาเข้ากระเป๋าของตน บ้างก็มีการยักยอกเงินอีกด้วย แล้วก็หลอกลวงเหยื่อให้ตายใจโดยการ เอาผลประโยชน์เข้าตน คือพูดง่ายๆว่ามีใจที่คิดคดละโมบโลภมาก อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตนทรัพย์สินเหล่านั้นน่ะมาปลดเปลื้องภาระหนี้สินของตนบ้างก็ไปทำตัวเสเพก็มี ก็ทำให้ วัดหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมเหล่านั้นน่ะมี เกิดการเสื่อมเสียชื่อเสียงเกิดขึ้นเสื่อมวินัย มัวหมองไปด้วยนั่นเอง อย่างที่เห็นเป็นข่าวอย่างเช่นทุกวันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ใช่เลยจ้ะแล้วยิ่งบางคนนะที่มาบวชเป็นพระเป็นชีแต่ตัวเองนั้นยังไม่ได้อบรมบ่มเพาะนิสัยประพฤติกรรมของตัวเองให้ไปในทิศทางที่ดีได้ก็คือยังไม่ได้แบบว่าอยากจะ ละเว้นจากทางโลกอ่ะ ก็คงยังมีนิสัยที่แบบว่า ขัดกับหลักธรรมคำสั่งสอนนั้นๆยังคงใช้ชีวิต กับความชอบความสุขสบายเห็นเงินทองเป็นพระเจ้าเห็นโอกาสในการตักตวงผลประโยชน์เข้ามาสู่ตน คือพูดง่ายๆว่ายังไม่สามารถ ลดละเลิกกิเลสทางโลกได้นั่นเอง คนเหล่านี้แทนที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ ผู้คนได้ศรัทธาเลื่อมใสใช่ไหม แต่กลับทำตัวให้ ศาสนามัวหมองไปด้วย บุคคลเหล่านี้จึงต้องได้รับบทลงโทษอย่างหนัก ทวีเท่ามากกว่าบุคคลทั่วไปยิ่งนัก เอ แล้วพวกที่เป็นนักบวชปลอมร่างทรงปลอมหรือแม้กระทั่งเทพปลอม ที่หากินบนความทุกข์ของชาวบ้าน เกี่ยวข้องด้วยไหมคะเกี่ยวข้องแน่นอนจ้า บุคคลเหล่านี้นะ อาศัยความเชื่อความไว้วางใจมาสร้างผลประโยชน์ให้เกิดแก่ตน แทนที่ว่าบุคคลเหล่านี้นะควรที่จะมีจิตใจตั้งมั่นในการที่จะ อยากจะรักษาเยียวยาฟื้นฟูช่วยเหลือผู้อื่นใช่ไหม แต่กลับอาศัยความที่เป็นผู้รู้เป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างเงี้ยเป็นพระเป็นเจ้า เราอย่างเงี้ยมาทำการซื้อขาย ในรูปแบบ มีการแลกเปลี่ยน เป็นทรัพย์สินเงินทองก็ดีหรือเป็นผู้ค้าผู้ขายอะไรอย่างเงี้ย คนเหล่านี้นะเป็นผู้ที่มักมากในทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่นก็คือมีเจตนาที่จะหลอกลวง บุคคลทั่วไปไปวันๆนั่นเอง โดยที่แบบว่าขาดจิตสำนึกที่ดี ขาดความรับผิดชอบในการกระทำสิ่งผิดๆของตน เป็นการนำภัยมาสู่สังคม บุคคลเหล่านี้ก็จะได้รับโทษอย่างสาสม จากนรกนี้นั่นเองจ้ะ อ๋อค่ะ แล้วบทลงโทษคืออะไรเหรอคะ ที่ในคุกนรกแห่งนี้นะ พื้นที่ค่อนข้างคับแคบอย่างมากเลยละจ้ะ จะหลบหนีก็หนีไม่พ้น แล้วในแดนนรกแห่งนี้นะ ก็จะเต็มไปด้วย ฝูงผึ้งพิษร้าย เป็นหมื่นๆตัวเต็มไปหมด คอยวิ่งไล่ต่อยเหล่าดวงวิญญาณนักโทษเหล่านี้ ที่มีกลิ่นกายไม่บริสุทธิ์ติดตัว ยิ่งบรรดานักโทษ วิ่งหลบหนีมากเท่าไหร่ ฝูง พิษผึ้งเหล่านี้ก็จะยิ่งไล่ต่อยมากเท่านั้น แต่ละคนมีบาดแผลผุพองเกลื่อนกลาดเต็มตัวไปหมด โดยเฉพาะตรงที่ศีรษะนะ ก็จะยิ่งบวมช้ำ ปูดโปน ยิ่งโดนพิษร้าย ออกฤทธิ์มากเท่าไหร่ น้ำตาก็ยิ่งตกใน เจ็บปวดแสบร้อนมากเท่านั้น แต่ละคน กุมหัวโดดเต้นเหยงเหยง แสบเหลือจะทนเลยแหละ โอลหม่านทั้งปวดทั้งคัน ปวดหัวหมุนตาลายไปหมด โดนทั้ง พิษผึ้งรุนแรงแล้วนะ ก็ยังโดน ฝังเหล็กในเข้าให้ เจ็บไปถึงขั้วหัวใจเลยทีเดียว เป็นบทลงโทษที่สาสมอย่างมากให้กับเหล่าดวงวิญญาณที่มีใจไม่บริสุทธิ์ แฝงเล้นไปด้วยความคิดร้ายๆขาดความจริงใจที่อยากจะช่วยเหลือผู้คนอย่างแท้จริง แอบอ้างเบื้องสูงในการทำสิ่งต่างๆที่เลวร้าย มุ่งเน้นหาแต่ผลประโยชน์เข้าตัว ความผิดเหล่านี้นะ สมควรได้รับบทลงโทษอย่างหนัก อย่างเช่นที่กล่าวมานี้ละจ้า อย่างที่เขาเรียกว่า มือถือสาก ปากถือศีล อย่างนี้แน่เลย ใช่จ้า หรือที่เรียกว่า ข้างนอกสดใส ข้างในเป็นโพง โอ๊ย สุภาษิตก็มานะคะเนี่ย <laughs> จ้า สิ่งหนึ่งเลยที่พี่แป้งเชื่อก็คือ การหมั่นกระทำความดี ละเว้นความชั่ว สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเกราะ ป้องกันภัยให้กับตัวเราได้ แล้วหากเรานั้นเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ จริงใจตรงไปตรงมาให้กับตัวเราเองและผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นความสบายใจ ที่นำมาซึ่งความสุขของเราได้นั่นเอง สำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขโชคดีมีชัยสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะ